หลังจากนี้ ลุงวีระก็จะ มีแผนที่จะทาต้นไหมครับเอาอาดีทาต้นไหมครับสักครั้งหนึ่ง
อ่า ช่วงที่ดอกบานประมาณประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เราจะอ่าผมปีนี้ผมก็จะใช้
<laughs> เออ เออ
อาร์ ดี
ทาต้น
ทาทาต้นเหมือนกันครับทา
เออ เพื่อไม่ให้ร่วง
ทา ทาต้นเพื่อไม่ให้ร่วง เพราะว่าอย่างปีที่แล้วผมใช้
เออ
ผมใช้ทาที่ต้น
ครับ
อ่าเจ้าอื่นเขาใช้เป็นพวกออกซิน
ครับ
ออกซินก็จะทาต้น แต่ผมอ่ามันผม
อืม
ทดลองแล้วสองต้น
อืม
ใช้อาร์ ดี
ครับ
ต้นหนึ่ง ใช้ทาทาขั้วดอกด้วย
ครับ
ทาต้นด้วย
ครับ
อ่าก็ต้นทุเรียนมันต้นเล็กเนาะ ก็ได้แปดเก้าลูกแทบจะไม่ร่วงเลยเพราะว่ามันต้นเล็ก
อืม อืม
แทบจะไม่ร่วงเลยแล้วก็อีกต้นใหญ่ต้นใหญ่อีกสิบกว่าต้นตรงตรงนั้น
อืม ครับ
ผมไม่ทาผมใช้เป็นพวกออกซินใช้เป็นพวกออกซิน แต่ตัวนี้แต่แล้วก็ผมไม่ได้ใช้อาดีทาต้นแล้วก็ไม่ได้ทาทาขั้ว
อ่า
ร่วงเกือบหมดต้น
อ๋อ
ต้นใหญ่ๆต้นนั้นปกติจะได้อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบลูก ปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้วได้ไปถึงสามสิบลูกนะมั้ง
อืม ดูแลเหมือนกันแต่แต่แตกต่างกันที่ทาต้นกับไม่ทา
ต้นใหญ่ ดูแลเหมือนกัน ทุกอย่าง
ไม่ทาอาดีกับทาอาดี
ครับ
ก็ทำให้เชื่อมั่นได้ว่า สามารถที่จะเขาเรียกว่าปกป้องไม่ให้ดอกร่วงได้
ครับปีนี้ผมก็จะลอง
อ่า
ลองผมก็จะลองประมาณสักครึ่งหนึ่ง ลอง
อืม
ลองดูก่อนสักครึ่งหนึ่ง
แต่ถ้ามันเข้าท่าก็ต้องรีบทาเลย
ครับ
อืม
ถ้าลองดูสักครึ่งหนึ่งแต่ถ้าปีต่อไปถ้าปีนี้มันได้ผล
อืม อืม
อ่าเป็นที่แน่นอนแล้วผมก็จะ ต่อไปผมก็จะใช้ทั้งสวนเลย
ครับ ก็ใช้ได้ทั้งพ่นเลี้ยงตั้งแต่สะเลี้ยงใบเนาะทำให้ใบสมบูรณ์
ครับ ครับ
แล้วก็มาฉีดกิ่งเพื่อให้ดอกออก
นะ
นะแล้วก็
นะ
มีการให้กับระบบน้ำด้วย
ให้ด้วยครับ
เออแล้วก็มีการ
ให้ด้วย
จะทาต้นหลังจากที่ได้ลองทาต้นอ่ากับไม่ทาดูแล้ว
อย่าง
มีมีความแตกต่าง
ต้นนี้ครับครับอ่าต้นนี้
ครับ
ต้นนี้ ต้นนี้จะตายแล้ว
ครับ
ผมใช้อดีหยอดโคนไป
ครับ
สามสี่รอบใบเริ่มมาแล้ว
ครับ
ทีแรกผมว่าจะปล่อย ลองรักษาดูนะ
ยอดเยอะไหมครับ
ใช้ ตัวเนี้ยผมใช้ ใช้ประมาณร้อยซีซี
หนึ่งร้อยซีซีต่อหนึ่งต้น
หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
อ่า
ผมราดเลย
ครับ
ราดโคนเลยเห็นไหมใบกำลังแตกออกมา
อ่า นี่นะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ เราให้ดูแค่ทุเรียนออกดอกเราให้ดูการแก้ไข
ครับ
ปัญหาทุเรียนเป็นโรค นะครับ อันนี้ทุเรียนเป็นโรคแล้วก็
นี่ผมราดอาดีไปสองครั้งที่แรกผม
อ่า
ผมดูผมเลือดราดเชื้อราไปสองสามรอบมันก็ไม่เห็นอะไรมีอะไรดีๆขึ้นมาก็เลยลองเอาอาดีราดดู อันนี้ร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรผมใส่บัวแล้วก็
อ่า
เทรอบโคน ราดรอบโคน
ครับ
แตกใบขึ้นมา
หนึ่ง อาร์ ดี หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรนะ
ราดที่โคน
ราดที่โคน
ใบเริ่มออกมานะครับ ทุเรียนที่เป็นโรคก็สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้
ก็หนึ่งร้อยซีซีก็ถ้าเรา ผมคิดง่ายๆคือ
ครับ
เราลงทุนไปหนึ่งร้อยบาท
ครับ
เราลงทุนไปหนึ่งร้อยบาทเราสามารถฟื้นต้นทุเรียนขึ้นมาได้เนี่ยมันคุ้มเกินคุ้มครับ
ก็ทุเรียน อายุ ประมาณสักสามปีแล้วเนาะ
ห้าปีครับตัวนี้
ห้าปีแล้วเนาะ
ครับตัวนี้ห้าปี
ก็ก็จะทำลูกแล้วเนาะ เออ แต่ถ้าไปซื้อจากร้านมาต้นขนาดนี้ก็หลายตังค์
โอ้หลายตังค์ครับหลายตังค์แล้วมันใช้เวลาที่เราดูแลกันมันมาเนี่ยก็
ใช่ไหม อืม อืม
หมด ก็ไปใช้น้อยตังค์แต่คราวนี้เรา
อื ม
ลองเสี่ยงดูเอาลองใส่เยอะๆดูมันจะตายให้มันตายแต่แตกใบออกมาแบบนี้ครับ
อ่า อ่าเป็นเคสตัวอย่างเนาะ
ใบ ครับ
สำหรับท่านผู้ชมเลยนะครับ
กำลังแตกตาใบออกมาแต่อ่าเรื่องพวกแมลงแค่นั้นนะครับ
อืม
เรื่องแมลงไม่ให้มากินใบ แล้วมันก็จะมันก็จะได้ใบใหม่ออกมา
ครับ อืม นี่ก็เริ่มจะเป็นใบ
ครับ
เขียวแล้วเนี่ย
ผมคาดว่ามันน่าจะ
อืม
ฟื้นได้ฟื้นได้ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งผมก็จะราดอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้
ครับ
หลังจากราดนี่กี่วันครับเนี่ย
อ่าอันนี้ผมราดสองครั้งอ่าห่างกันหนึ่งอาทิตย์ต่อไปนี้ก็จะเป็นสิบห้าวันราดครั้งหนึ่งสิบห้าวันราดครั้งจนกว่าเขาจะดีขึ้นมา
อืม อ๋อนี่แสดงว่า
ครับ
ใช้อาดีมาสิบห้าวันแล้ว
ครับผม
อืม
อ่าอันนี้ใช้ ใช้อดีมาสิบสี่สิบห้าวัน
อืม
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงสิบสิบสองวันสิบสองวัน
ก่อนใช้ไม่มีแตกออกมาแบบนี้ใช่ไหม
ยังไม่มีครับยังไม่มี
เออ
ยังไม่มี
แห้งไปเลยเหมือนลักษณะแห้งอย่างเงี้ยเนาะ
อ่ามันจะเป็น แห้งๆอย่างนี้นะครับ
เออ
แห้งๆอย่างนี้
ลักษณะเนี้ยเนาะ
ครับแห้งๆอย่างนี้
อ๋อเนี่ย
เนี่ยมันแห้งจะตายอยู่แล้ว
โอ้
ผุแล้ว มันก็จะตายลงไปเรื่อยๆพอดีเราราดดีมาปุ๊บมันอย่างนี้มันอยู่แล้วมันก็จะสร้างใบใหม่ออกมา
อืม อ่า แตกต่างเลยเนาะ
แตกต่างเลยครับ
เออแตกต่างจาก
อันนี้ อันอัน
ที่เคยใช้ยาฆ่าเชื้อรารักษา
ใช่ครับ
แต่ยาฆ่าเชื้อราที่ใช้ก็ไม่สามารถ ทำให้ฟื้นมาได้
อืมโคม่าแล้วอะผมมันได้ผลจริง
<laughs>
ได้ผลจริง
ดอกที่จันทบุรี ยังไม่ออกเลยครับ
อืมได้ยิน
ผมไปมา
พวกพวกในกลุ่มก็
เมื่อ
ออกเป็นบางสวน
เมื่อภาคเช้า
ออกก็ก็ปิดกระปอย
เออผมไปมา แต่ของลุงวีระ ออก
เนี่ยขึ้นแล้วถ้าถ้า
เป็นมะเขือพวงแล้วก็มีเหยียดตีนหนูก็มี
ถ้า ถ้ามันออกคิดว่าอย่างนั้นผมก็เพราะว่าผมพ่นพ่นทุกตัวผมพ่นทุกครั้งผมจะต้องใส่อดีทุกครั้ง
อืม
ไม่ว่าผมจะพ่นปุ๋ยเร่งดอกปุ๋ย
อืม
หยุดบงหยุดใบอะไรใช่ผมจะใช้อดีผสมไปทุกรอบ
ก็ อารีสองห้าหนึ่งช่วยฟื้นฟูต้นที่เป็นโรคนะครับให้ฟื้นฟูมาได้ภายในประมาณสิบสองวันใช่ไหม
ครับสิบสองวัน
ฟื้นฟูได้แตกใบอ่อนได้
ครับ ได้
มากน้อยไม่เท่ากันนะครับ การจัดการ ตัดสินใจใช้ปัจจัยการผลิต พืชนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็จะแนะนำให้ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ในการฉีดพ่น ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยากำจัดโรคแมลง หรือยา ปุ๋ยเกล็ดอะไรต่างๆนะครับธาตุอาหารรองธาตุอาหารหลัก
อยู่ เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น
ธาตุอาหาร จุลธาตุ ใช้ร่วมได้หมดนะครับ
โบยบิน
แนะนำนะครับ
คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา
ใช้ อาร์ดี สองห้าหนึ่งก็จะเป็น ลักษณะที่ท่านเห็นอียู่เนี้ย
เพื่อช วิต
ก็คือ
พลิก
ทุเรียนให้ผลผลิต
พื้นแผ่นดินของเรา
มี ดอก ทุกต้นนะครับ
ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนชีวิตไล
ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ทุเรียนที่คอนบุรีนะครับ
อะไรอยู่หรือคน
เป็นทุเรียน
งาม
เขาเรียกว่า
ดอกตะกอนเขาถาม
จดจี ไอ
คนงามปลูกต้นอะไร
นะครับ ต้น
ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย
ส่วนนี้ก่อนหน้านั้นนะครับก็เป็น
อยากให้เธอสบายมีกำไร
ปลูกขนุนนะครับ
อยู่ดีกินด
เนื่องจากขนุน
ี
มี ราคา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เมืองไท
นะครับ
ยนั้นมี
เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นทุเรียน
ของ
นะครับ ต้นนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อย
ข้าวปลาที่ดี
สี่สิบ เจ็ด ต้นนะครับ
เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน
ก็จะ สร้างรายได้ คืนทุนให้แก่เกษตรกรนะครับ
ไม่เคยอดอยา กลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
ทุกท่านคงจะ
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
รู้จัก ลุงวีระ นะครับ สวนขนุนลุงวีระนะครับ ใน
เกษตรกรใหม่
ในเพจ
หัวใจ
เฟซบุ๊ก นะครับ
ต้องกล้าแกร่ง
ดอกออก ทั่วทั้งต้นนะครับ
รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงาน
หลังจากใช้อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะครับ และสังเกต
วิจัย
ที่กิ่ง ไม่มี
อาดีผุดใหม่
โรค ฟิวซาเรียมหรือ
มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล
ที่ โคนกิ โคนต้นนะครับ
เพื่อเกษตรกรไทย
ไม่มี โรค
ทุกคนอยู่ดีกินด
รากเน่าโคนเน่าหรือไฟทอปธอรานะครับ ส่วนี ใบนะครับก็จะ มีความเขียวเข้มไม่ขาดไนโตรเจนนะครับ กิ่ง สะอาดนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นับว่า เป็นสารสำคัญที่ ทำให้เกษตรกร สำเร็จ นะครับ มี การทำงานที่น่าภาคภูมิใจนะครับ เนื่องจากการปลูกทุเรียน ก็มาถึงช่วงสำคัญก็คือช่วงดอกนะครับ ดอก ดอกถ้าไม่เยอะนะครับ ก็ จะทำให้ผลผลิต ได้น้อยหรือผลผลิตตกต่ำนะครับ ถ้าดอกมีเยอะ อย่างที่เห็นอยู่นะ ถ้าถ้าดอกมีเยอะแบบนี้
เมืองไทย นั้นมี
ก็จะทำให้
ของดี
ผลผลิต
ข้าวปลาที่มี
ต่อไร่หรือว่าต่อต้น
เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน
เป็นจำนวนมาก และทำให้เกิดรายได้นะครับ
ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน
เดี๋ยว ถ้าช่วง ดอกนะครับ
ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
ดอกบาน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรก็จะมีการ ให้น้ำนะครับ
เกษตรกรใหม่ หัวใจ
แต่ช่วงที่
ต้องกล้าแกร่ง
ยังไม่ออกดอกบาน ก็จะให้น้ำ
ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย
ไม่ไม่มากนัก นะครับ ถ้าให้น้ำมาก จะสลัดลูกนะครับ
อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล
เกษตรกรก็จะมีการ ตัดแต่งนะครับ
เพื่อเกษตรกรไทย
ตัดแต่งให้เห็นนะครับ
ทุกคนอยู่ดีกินดี
อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับ ช่วยให้ ทุเรียนออกดอก นะครับ ทุกต้นเลย นี่ก็ มีสองรุ่นนะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ในการใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ในการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นี้ ในการฉีด กิ่งเพื่อชักนำดอกนะครับ ดอกทุเรียนก็จะออกมานะครับ รู้สึกจะออกมาก่อน จันทบุรีอีกนะครับ ส่วนการใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ใช้อัตรา สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ใช้เพื่อ ฉีดพ่นกิ่งนะครับ ภายในทรงพุ่ม ทุก ห้า วัน เจ็ด วันนะครับ พ่น ใบ เราหยุดพ่นนะครับ ส่วน ในการหยอดโคนนะครับ ใช้ประมาณ สอง ซีซี ต่อน้ำ ห้า ลิตรนะครับ ราดราดโคน หรือจะปล่อยให้ ในระบบน้ำก็ได้นะครับ หนึ่งขวดต่อสิบไร่นะครับ ทุกสิบห้าวันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมชม ต้น อื่นๆด้วยนะครับว่าทุเรียนออกดอก ค่าเฉลี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับสวนนี้เป็นสวน อยู่ที่ นครราชสีมานะครับ คอนบุรีนะครับ สวนลุงวีระนะครับ ดอกทุเรียนที่ออกมานะครับ ก็อยู่ในรุ่น มะเขือพวงนะครับ นี่นะครับมะเขือพวง มะเขือพวงนี่ก็ รู้สึกจะ เป็นรุ่นแรกนะครับ ส่วน เหยียดตีนหนูนะครับ ก็จะมี เป็นจำนวนมากนะครับเป็นรุ่นสองนะครับ แต่ก็จะเอาไว้ทั้งสองรุ่น นะครับ ท่านผู้ชมก็จะ เห็น ค่าเฉลี่ยหรือว่าต้นอื่นๆนะครับ วันนี้นะครับเรามา เก็บภาพนะครับ ของ อ ทุเรียน คอนบุรีนะครับ ทุเรียน พืชที่ ให้ความได้รับความสนใจนะครับ จาก เกษตรกร เป็นจำนวนมาก แต่ปลูกยากนะครับ หนึ่งมานะครับ ตั้งใส่ในระบบน้ำด้วยนะครับ หนึ่งขวดต่อสิบไร่นะครับ และฉีดพ่น ทุก เจ็ดถึงสิบห้า วันนะครับ สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ฉีดพ่น ตั้งแต่ ในช่วง ทำใบนะครับ ทำใบได้สามชุดนะครับ ก็มาฉีด พอใบตันแล้วนะครับ เป็นลักษณะที่พร้อมจะออกดอกแล้วก็มาฉีดที่กิ่ง ฉีดในทรงพุ่มนะครับ หลังจากนั้น ทุเรียนก็จะออกดอก มา ให้เห็นนะครับ